วัสดีครับ น้ำมันเครื่องหายครับ ก็หลายท่านกำลังหลอนกับเรื่องนี้อยู่นะครับ บางจะมาเรียนว่าน้ำมันเครื่องหาย ถ้ามันหายอยู่ในความปกติมันก็คือปกติครับ คือน้ำมันเครื่องเนี่ยยังไงมันหายอยู่แล้วครับ เกณฑ์ปกติก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันว่าไอ้ที่มันไม่ปกติเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เกณฑ์ปกติก็คือในระยะการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง 5,000 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งเป็นระยะส่วนมากที่เขาแนะนำนะ การหายของมันเนี่ยไม่ควรจะหายต่ำกว่าขีดต่ำสุดครับ คือมันจะมีแม็กซ์กับมินนะครับ ก็คือขีดสูงสุด ท่านก็ไม่ควรจะเติมเกินขีดสูงสุดนะ อาจจะเกือบๆถึงขีดสูงสุดก็ได้เพื่อความสบายใจ แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่บางเรียนมาเนี่ยเขาให้เติมระหว่างแม็กซ์กับมินนะครับ ก็คือครึ่งหนึ่งของขีดนะครับนะ เอาตรงนี้ก่อน จากนั้นเนี่ยถ้าในระยะ 5,000 กิโล มันหายลงไปจนต่ำกว่ามินเนี่ย มันก็น่าสงสัยแล้วครับว่ามีอะไรผิดปกติ เพราะว่าปกติแล้วมันจะไม่ต่ำกว่ามินครับ ในระยะประมาณ 5,000 กิโลเมตรนะครับ คราวนี้ถ้ามันหายต่ำกว่ามิน ต่ำกว่าขีดต่ำสุด มันจะเกิดจากอะไร โดยทั่วไปนะ น้ำมันเครื่องเนี่ยมันมีการระเหยอยู่แล้ว การหายเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติครับนะ แต่ถ้ามันหายผิดปกติก็คือหายจนมันต่ำกว่ามินเนี่ย ก็แสดงว่ามันไม่ได้แค่ระเหย มันจะต้องมีการรั่วซึมนะครับ การซึมก็ไม่ทำให้หายได้มากขนาดนั้น มันจะต้องมีการรั่ว การซึมเนี่ยคือซึมในจุดที่มันไม่มีแรงดัน เช่นซึมตามประเก็นฝาครอบวาล์ว ซึมตามประเก็นอ่าง ซึมตามท่อทางต่างๆ แค่ซึมนะครับ มันจะไม่สามารถที่จะหายจนผิดปกตินะ <laughs> เอาตรงนี้ก่อนนะครับ หลายก่อนละ เอาตรงนี้นะครับ มันต้องเน้นนะครับ เพราะว่าท่านต้องเข้าใจพื้นฐานของมันก่อน แต่ถ้ามันเป็นการรั่ว เช่นมันรั่วตามจุดที่มีแรงดันต่างๆ เช่นรั่วตรงท่อต่อระหว่างเครื่องกับออยเกียร์ ไอออยเครื่องนะครับ ระหว่างเครื่องกับออย หรือระหว่างออยกับเครื่อง หรือท่อน้ำมันเลี้ยงเทอร์โบอะไรแบบนี้ อันเนี้ยมันจะทำให้เกิดการรั่ว เราแยกรั่วกับซึมได้แล้วนะครับนะ การรั่วเนี่ยมันจึงจะทำให้เกิดการหายแบบผิดปกติ คือหายมากครับ ท่านก็ดูรถท่านครับ ว่า อ่ะท่านเติมน้ำมันเครื่องในระดับที่สมควรไม่เกินขีดแม็กซ์ ในระยะ 5,000 กิโลมันหายไปแค่ไหนหายลงมาต่ำกว่ามิลไหมถ้ามันไม่หายไปต่ำกว่ามิลก็คือปกติครับถ้ามันหายต่ำกว่ามิลก็คือมันไม่ปกติถ้ามันไม่ปกติท่านก็ไปพิจารณาต่อว่ามันรั่วที่ตรงไหนส่วนไอการซึมอ่ะ มันก็เป็นเรื่องปกติอีกเหมือนกันครับ รถเนี่ยพอใช้ไปสักพักหนึ่ง5 ปี3 ปี7 ปี10 ปีมันก็ต้องมีการซึมเป็นธรรมดาอันนั้น ปกติครับไม่อันตรายอันตรายคือการรั่วครับนะ แล้วก็ถ้า เครื่องหลวมไม่สามารถทำให้น้ำมันเครื่องหายแบบผิดปกติได้ครับ คือ เครื่องหลวมเนี่ยอะไรหลวมก็คือลูกสูบกับกระบอกสูบมันหลวมนะครับจนแหวนมันก็หลวมไปด้วยครับมันก็ไม่สามารถทำให้น้ำมันเครื่องหายแบบผิดปกติได้อยู่ดีครับให้มันหลวมยังไงน้ำมันเครื่องมันก็จะไม่หายแบบผิดปกติครับ แล้ว ที่จะคุยต่อมาคือ สำหรับท่านที่ไม่ชอบไอน้ำมันเครื่องท่านที่ไม่ชอบเห็นน้ำมันเครื่องหายเยอะๆนะครับแต่หายแบบไม่ผิดปกตินะหายแบบปกติอะ แต่ท่านไม่อยากให้มันหายหรืออยากให้มันหายน้อยๆเนี่ยทำยังไงท่านใช้น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ครับ มันระเหยน้อยกว่ามันจะหายน้อยกว่าครับไม่เกี่ยวกับเบอร์นะครับไม่เกี่ยวกับความหนืดครับ เกี่ยวกับอาจจะเกี่ยวกับAPI หรือเกี่ยวกับ ACEA อันนี้มีส่วนก็ท่านก็ใช้ที่มันเกรดดีๆเช่น CI CJ CK อะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยจะเป็น I น้อยกว่าหรือ ACEA ที่มันรองรับระบบมลพิษเนี่ยก็จะเป็น I น้อยกว่าครับก็เอาตามที่คู่มือแนะนำ ครับ งงไหมครับ คือ สรุปเลยนะครับว่าการหายเนี่ยมันปกติแต่ถ้ามันหายมากกว่าปกติก็คือมันผิดปกติ การผิดปกติเกิดจากการรั่ว เรียกว่าเท่านั้นเลยก็ได้ครับเกิดจากการรั่วไม่ใช่เกิดจากการซึมการซึมก็ไม่สามารถทำให้หายมากผิดปกติการที่เครื่องหลวมก็ไม่สามารถทำให้หายมากผิดปกติ มันมีเหตุอยู่แค่นี้แหละครับนะ ดังนั้นเมื่อท่านตรวจสอบรถท่านแล้วท่านก็จะได้สบายใจครับว่ารถท่านก็ปกติเพราะว่าถ้ามันไม่ปกติเนี่ย มันก็คงจะต้องมีน้ำมันเครื่องหยดลงตามพื้นบ้านอะไรบ้างแล้วนะครับถ้ามันแห้งๆมันอะไร ก็คือมันปกติครับ ท่านอย่าโดนหลอกครับว่าโอ๊ยน้ำมันเครื่องหายแสดงว่ามันผิดปกติ มันไม่ใช่นะแล้วพอเขาบอกเนี่ย เขาหลอกท่านเนี่ยท่านก็ เชื่อพอเชื่อเนี่ยเขาก็จะหลอกต่อว่าเอ้ยเครื่องหลวมต้องยกเครื่องเครื่องต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องต้องเปลี่ยนขยับเบอร์ต้องอะไร ซึ่งมันจะทำให้ออกอ่าวออกทะเลไปไกลเลยครับเละเทะไปกันใหญ่เลยจากที่มันไม่พังจากที่มันปกติมันจะกลายเป็นพังมันจะกลายเป็นไม่ปกติครับ บางพูดเองบางยังงงเลยนะครับคือทุกวันนี้มันเป็นอย่างนี้แหละครับ มันมีไอเรื่องอะไรพวกนี้เยอะทุกวงการนะครับทุกวงการนะ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องรถครับ มัน ต้องระวัง เราต้องเข้าใจพื้นฐานของมันครับ ขอบคุณครับสวัสดี